ดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่แพนอีกเนาะค่ะ พามาเอาหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ เมือละเด้อบ้านนี้ บ่มีพินบ่มีหน่อไม้ <laughs> หิมะเอาเตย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 เกิดเป็นสัตว์ตีนเจ้าของตัวนี้ โอ้ย ไปเบิ่งก่อนเราบ้านบัดนี้ ไปเบิ่งโซนใหม่ก่อนโน่นเราบ้านพุ่นละ ตืมเคยได้ตืมกัน โอ้ยมาเบิ่งเบิ่งออกจากตัวนั้นมาตัวนี้สิได้บ่ อู้ ยาวแต่บ่เฮิงแล้วนะ โอ้ยทางพี่ก็มายาว มันเป็นเอายามแต่ยามใดล่ะวะน่ะ ว่าหวงคือจังยังอันนี้อยู่ สิได้ตืมกันบ่นี่ จักหนอนี่ โอ้ย สิได้ท้องนอนเนนอเดียวนั่นละ ใช่มันตัวใดหนอ โอ้นั่นโอ้ยมาอยู่ในแถวบ้านนี้ จังได้สิซับได้ อยู่กลางก้อพุ่นอันนี้ อยู่นี่หลืบพุ่น โอ้ยหลืบได้เนาะบัดเนาะ มาทางนี้คือบ่เห็นบ่มันแน่นแฮง แน่บ่ได้ แน่น หลืบผู้นี้หลืบบ่ได้ นี่ยังเห็นอยู่นี่นี่มันไปใส่ เอ้า บ่แม่นหน่อไม้บ่ อุ้ย โอ้ยยุงกับพยุง เอ้า ว่าแต่หน่อไม้ หน่อเดียวเบิดเอาบ่ได้ โอ้ ฟ้าวฟ้าว แห้วแห้วแห้ว อันนี้ก็บ่แม่น บ่มี บ่ไปเอาตัวนั้นล่ะ เอาบ่ได้ โอ้ย แม่นแต่ตัวนั้น บักสูงหนึ่ง บ่ได้บ่ได้บ่ได้กิน ไปไปมือ มาสิได้ตื่มกันแน่บ่แม่นดอก น้ำนอนละพี่น้องเอ้ยบ่มีดอกบานนี้ละหมดละ บ่ได้กินเลยบ่ได้กินยืนงงในกอไผ่แล้ว โฮ้ย มันก็เอ้ยหมดกัดปูขา เต็มอันเป่า ตัวนั้นมันสูงพุ่นเอาบ่ได้มีอันหนึ่ง นี่ละจ้า บ่ได้กินน้องเมื่อก่อน เมื่อละ ขอบคุณในไลน์เด้อค่ะติดตาม กดไลค์กดติดตามให้แม่แพนขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ มาลุ้นมึงมาลุ้นมึงสิมีพ่อนอบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่เห็นหน่อไม้บ่สิสั้นๆในเด้อค่ะถ่ายเอง ถือเองบ่มีผู้จำให้ โอ้ย โอ้ย นอนนึง ได้ล่ะ ได้แล้วหน่อหนึ่ง ไปลุ้นกันอีกค่ะลุ้นกันอีก จะมีอีกบ่ค่ะ สิได้อีกบ่น้อน้อบาดนี้น้อ โอ้โอ้โอ้ สั้นๆในเด้อค่ะบ่มีผู้ใดถือให้ ถือเอง มาลุ้นมั่งสิได้อีกเพิ่มอีกบ่ค่ะ มันคือมีซีรี บ้านมาห้อยไข่แถวบ้านนี้ มีแต่สิมีอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไปเอาต้นนั้นก็น่า คือขึ้นสูงแท้ มาเบิ่งมาเบิ่งนำกัน โอ้ยตัวนี้ก็ขึ้นสูงพุ่นพุ่นน้องมันขึ้นสูง นี่ค่ะมันสูงมันสูงสูงมันยาว โอ้ย มีสองอัน ไปบังกอพุ่นเบิ่ง มีบ่ เฮ็ดโบกก็บ่มีบ่ อุ้ยตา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 ยบานนี้ละ มาลุ้นเบิ่งก่อนนี่เบิ่ง สิมีบ่ โอ้พุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยบ่ได้มาโดนมันยาวหมด ถิ่มไว้โดนมาแต่มื้อนั้นก็บ่ได้มาอีก โอ้ยหนอเนา นี่ ยาว นี่ โอ้ยมันยาว โอ้ยบ่มีบ่มีไม่มีไม่มี โอ้ย ลุ้นมึงก็บ่ได้แล้ว โหขืบมันดงเสือ สองอัน ตัวนั้นมันอยู่ในกลางกอ ตัวนั้นมันก็ขึ้นลำเอาไว้ถ้าขายลำ ได้ต้มแจ่วบ่เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ละนอหนึ่งวางไว้ในนี้ โอ้สิได้พอต้มแจ่วบ่เนาะ โอ้ยยายสิได้พอต้มแจ่วอยู่บ่มันคือมีดซีรีแท้มึงนะ โอ้ย ใส่ละอันหนึ่ง ได้สามอัน ได้สามอัน ไป อ้องนะโอ้ย ได้สามหนอ อุ้ยตายตาย ลงบ่ได้แล้วบัดนี้ ตึบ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 อุ้ยมันคือมือลงสิเนาะ ได้สาม เรื่องก่อผลอีกเบิ่งก่อน อุ้ยน้ำมันนี่ไปจังใดน้อน้ำมันมีแต่น้ำน้ำน้ำ มันก็ผีเนาะ ตัวนั้นคือส่งคือสิบ่มี อ้าวโอ้ยว่าแต่เฮ็ดโบก เอ้า โอ้บ่มี ก้อนนั้นก็บ่มี บ่มีบ่มีบ่มี ป้าก็สิตกสระ ก้อนนี้เด้ บ่มี มีแต่ก็เป่า ผุ่นก็บ่มี โอ้ยได้สามอันนะ ยุ่งก็บ่ยุ่ง บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มันมาหาไปต้มแจ่วก็บ่มีดอก นะ เดี๋ยวสิไปฟังใหม่เนาะ โอ้ยตัวนั้นก็ขึ้นยาวขึ้นจนเป็นลำโอ้ย บ่เห็นบ่เห็นบ่ได้มา เป็นลำหมด มีแต่ไว้ถ้าขายลำพุ่นปะ เอาไว้ถ้าขายลำพี่น้อง ไปป่าใหม่ไปป่าใหม่ไปสวนใหม่